สวัสดีครับ ช่องธนดลคนขับรถบัสลำเพลิน Official ครับ ถึงฮอดแล้วเด้อพี่น้อง กรุณาถอดรองเท้าซันเดี๋ยวผมรู้กันเด้อค่อยถอดเด้อครับเด้อ <laughs> ผมรู้ก่อนผมรู้กันเด้อค่อยถอดนี่สมุนีปุยเอ้ยโอ้ยลูกพี่มาหอดก่อนหมูเลยบัดนี้ปะโถขับรถจังไดขับรถมาหอดก่อนดิบ่ถามบ่เธอไอ้ธนดลเลย
เจ้าของมาก่อนเนาะ
ฮะ
เขาออกก้อนมูใหญ่ผู้ได้ถา
เจ้าของออกก่อนหมู่เอ๋ไม่ถา
เห็นแล้วเห็นอยู่แต่ว่าบ่บ่บ่เขามาให้ซื้อ
คันวางน้ำคนมากกับสิทายจุดเถอะ
เห็นแล้วเห็นแล้วบ่เขา
จอดเขาหน้าป้อมน้ำมันสามเทียอยู่บางหน้า
ฮะ
จอดเขาห้องน้ำสามเทียอยู่บางหน้า
บาสผมก็จอดซื้อกาแฟกาเบอร์
เห็นอยู่ น้ำดากไฟขั้นไหนเนาะเห็นแต่ขั้นขาวๆละ
ผมนี่ละ
ฮะเจ้
ผมนี่ละ ผมมาจอดก็ได้ค่าเขาเซเว่นรู้เลยตุ้ยเดียว
โอ้ เห็นเอาเอาเดี๋ยวเอาน้ำซองกระจกไป หาย หายไปใส่นอกวะแต่ว่าไฟคันนี้คันนี้ช็อตเลย ไฟคันนี้
ช็อตบ่
แม่นไฟดัก เวลาเปิดไฟพาหมามันติดแต่ซุ่มอยู่อยู่ดังทั้งอยู่กลางอยู่กลางมิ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 ใหม่ๆไฟเลี้ยวกับว่านั่นไฟ
อืมเห็นแล้วแล้วเห็นเห็นแล้ว เห็นแล้วเห็นแล้ว
พอเห็นตั้งพอเห็นตั้งแต่มือเรียนมาตั้งกรุงเทพลงมาที่แรกเลยเอ้า
จะไปไก่ได้แนวเนี่ยอันตราย
ไฟคันนี้มันไปโอ้ยข่อยบ่สู้ว่าข่อยแช่ไงหรอข่อย
อันตรายเสียมวยได้ยังไงเนี่ย
แมนแมนแมน
บ่ได้
โอ้เอาสมาเข้า
มันจะติดกับบ่ติดเด้
มิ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 ฮะ
เออ
เห็นว่าสิติดกับว่าติดสิเอ้าสิออกไส้กับบ่ออกสิหมากกับบ่หมากห่วยมา
เออเออ จะติดกับบ่ติดมันมันมันมีใครแบบว่า
เรียนน้ำหยักก็นี่มาเว้ยไปอะไรเลยเหรอมา
เพิ่นพากันส่งขึ้นพระรามสองข่อยต้อยขึ้นก้อนเลยว่ะ
เออ
กดใส่ปึ๊ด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 เทียเดียวเลย
ไอ้เฮ้ยแบบเกียร์บ่เนี่ย
ไปไปวัดไรขิงมาจะอะไรว่าจะคิดว่าจะ
โอ้เกียร์เป็น
ว่าจะเรียนเลยไปวัดไรขิงหมดเลย จอดวัดไรขิงหมดแล้ว
แต่มันเทอร์โบคู
อืม
ผมมีตกปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดควันว่าไรวะ มีควันบ่
ผมว่าหันไปที่น่าจะหันออกว่ะ
ตอนขึ้นเขาพระรามสองมา ผมมีเลยวะ รถผมไหม ขึ้นเก้าสิบ
แต่ก่อนแต่ก่อนเป็นเวทีได้เลย
กระซ้ำเก้าสิบผมมีตก
ว่า
สุดเท่าไรเท่านั้นขึ้นได้เท่าไรก็เท่านั้น
เห็นอยู่เห็นด่ากันอยู่
ซ้ำมันเนาะ
ฮะ
แต่ว่าบ่เขามาซื้อ
จังหวะรถเอกนั่นแล้วส่งขึ้นมาเนี่ย
ไหน เอ็ดดักใส่
เรื่องเรื่องอะ
คาดมาหอนนี่คิ้วกุบอยู่
ไปเติมน้ำมันมันบ่อีเลยปั๊มปะโทมันบังไว้
เออ เออ
มันก็ต้องวนรถไปรอบนึง
สนี่จมอยู่เลยว่าว่าหาเจ้าว่าพ่อเจ้าไปรีอยู่ใส่วะสนี่มาหาจมอยู่เลย
เปิดมาหอดเนาะ
เอาเอาไปโดนไปใส่ไปออกมาก่อนมูกูเห็นมา
วันนี้ ยี่บาทนี่ไม่ใส่เนาะมันยังสนดุนหอดใส่เนาะ
สุดท้ายมาอีหลังหมู่เห็นบ่
ออกมึงรุ่นจะออกก่อนหมูมันหอนมันเสียเหลี่ยมนี่แม่นว่า มัน ออกรุ่นหมูหันสิมา
คัน คันแม่นเล่นรถสายกันดูเขาจะว่าให้เด้
เอ้ยออกก่อนหมูเออ
หลาก หลากหมูออกก้อนหมูหลากหมูอยู่เขาว่าหอด
เออ
ใครๆรถเมล์เห็นว่ารถเมล์ลากเอาอะ
น้ำกด
นี่แล้วเมื่อสองแถวก่อนเขาออกน้ำด่างมีเขาจะแซงหัวเอาแล้ว
บ่แม่นก็คือว่าอาจารย์ดนตรีจะได้นอนได้หลาย
โอ้ย
จะได้นอนโดนๆเฝ้ามาเขาจะบ่ได้นอน
คือเก่าแล้วนี่เนาะ
ดับเครื่องมาบ่ได้นอนเลยเนี่ย
เมื่อไหร่บุญน้ำมัน
มาใส่เลย
ขอย่านมื่ออื่นนี่ย่านเบิดเลย
ฮะ มาใส่
อันนั้นเลยส่วน
มาใส่
เอฟ ซี เอาให้
มเหสวนมันพระนเรศวร
เออไม่ เออไม่เห็นส่วนนั่นแหละ
เออเขาเรียกว่ามเหสวนไม่ใช่พระนเรศวรมเหสวนนี่เออ
เออ นี่แหละ เขาเจ้าให้
แล้วเราที่ห้องน้ำอยู่ทางไหนเนี่ย
นั่นไม่หาบาทไหมผมมีหาบาทไม่ได้เขาเลยได้กี่มาได้กี่มาได้กี่เขาฟรีดิ
มึงแล้วพอเห็นว่านอนอิ่มหลายตื่นแล้วเห็นว่าวันนี้นอนหลาย
แต่ว่า คันที่อาบน้ำอาบเสียเงินอาบดีดีกว่าหาบาทเราจะไปอาบวัดเด้อ ว้าย
น้ำห้อนบ่
โอ้ยขาก็วัดบางปิ้ง ไปบอกเลยอีหลีไปมาเมื่อเจียวไปอ่ะเปิดไส้อ้างไว้นะขนาดเปิดไส้อ้างไว้นี่ล่างหนาไอ้สะดุ้งเลย
เขาเจ้าคือเฮ็ดแนวนั้น
ล่างหนากับว่าได้
เขาเจ้าเอาอันถังแท่งตากแดดไว้บ่
อันนี้เป็นก๊อกน้ำเดี๋ยวจะเป็นเป็นเป็นห้องอาบซึ่งหากหรือว่าเป็นห้อง
บ่แม่นเขาเจ้าขุดหลุม
เป็นกองน้ำเป็นกองน้ำห้องทางเขาไปเอา ห้อนห้อนก็วัดบางปิ้งแปดเทียนเนี่ยวัดวัดอ้อมน้อย
บ่แม่นอยู่นี่นะ
ว่าอยู่นี่เอ้ยน้ำเขา
ต้องต้องไปวัดไร่ขิง
อยู่นี่กินเขาลิ้นตุ๊บเลย นี่นี่
น้ำประปานะ
อืมแต่ว่าน้ำวัดเขาเขาจ่อดิเขาจ่อลงเลือกนะมันมันขึ้นมามันมาห่อน นี่
อืม
เขาไปเขา
เราก็ว่าพัก
วัดบางปิงเขาน้ำคือห่อนแต่ว่า
บ้าเขาเจ้า ลองลองกลางเลยบ่
เฮ้ยมูนี่นี่เดี๋ยวท่านไม่ถึงมุดกินดอก
รถผมมันคือบ่มีร่องกลางเลย
อีเละท่านไม่ถึงมุลูกมันมีลูก
นอน บ่มีลูกแล้วมันบ่ฮ้อนพร้อม
อืม ไม่แท้จะเปิดอันประตูแล้วอันนั้นใส่เอ้ย
บ่ฮ้อนรถรถรถผมมันเฮ็ดภายในใหม่ๆมันบ่ฮ้อน
ได้เวลาเขาละ อืม
เฮ็ดใส่สู่กับแดดโดยเฉพาะเลย
มันต้องใส่อันนั้นตีฟ้าใส่โฟมหลายๆรุ่นข่อยบ่ได้เลย
อันนี้เฮ็ดมาใหม่เบิดสองแสน ข้างใน ของเจ้าเข้าเดียวกันเลยนะ
เอ้าเดี๋ยวลูกพี่
มึงแตกแล้วเลือดแล้ว
ลูกพี่อีกคันหนึงไปใส่ล่ะลูกพี่อีกคันหนึงไปใส่
ไปเปลี่ยนคาดคาดเบิด
อ๋อ
เฮ็ดแก้ให้เมื่อวานใครตอนยังมาฮ้อน
ดีแล้วล่ะเขาลาดรถ เจ้าบ่เฮ็ดให้เขา
ว้าว
มีหยังอีกมามามา
แล้วสุขของของนั้น
ฮอดแล้วพี่น้องฮอดแล้ว บ่บ่ท่าผมเลยนี่
โอ้ยข่อยเรียนมาห้าสิบหกสิบก็ว่าเจ้าออกก่อนมาก่อนแล้วเนาะ จะรู้อยู่ว่าเจ้าที่เข้าปตทน่ะก็เลยว่าเรียนมาเร็วเรียนมาค่อยๆเรียนมา
บ่บ่ได้มาเร็วเด้คอยคานมาเรื่อยๆโอเอโอเอโอเอจอดปั๊มแล้ว
ว่าฝนตกว่าฝนตกมาไหน
แต่ว่าฮะมันพ่อมูมาเหยียบนี้เลย มูคิดว่าคนนั้นที่ถามมูล่ะ
ฮะ เจ้าเจ้าเรียนมาฝนตกวะเจ้าออกมาเห็นมันมือของข่อยวะคือว่า
บ้านบึ้งนี่แหละนี่ไม่ละบ้านกูไงไงอยู่
ฮะ
ทันแล้วเนาะ
กี่หกสิบเสียงพูดเลย
ออกมาแถวว่าหัวเจียนี่วะว่าหัวเจียมาบึ้งเลยดิเออ
เนี่ยก็มันเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายปั๊มสูง
เออ
ลงอ่าสะพานไหนปั๊มสูงก่อน
เออ
เขาเลี้ยวซ้าย
แกตกว่า
อ่าขอตื่นแล้วเนี่ย
แรงพลังมาก
ตื่นไว้เนี่ย
ไม่การเนี่ย
แต่ว่าไงนี่ขึ้นมา เราว่าเราบ่มักก็รถสิบล้อเราว่าแต่เรามักก็
เอ้ยพ่อเบิ่งพ่อ
ระวังทางหลวงจะมักก็ไม่
เฮ้ย
อะไรนี่
เนี่ยเขามารยาทดีมันเนี่ยถอดเกิบขึ้นรถ
บ่ได้เนี่ยเราผม
น่านะหาอย่างเลยนะ เออมารยาทดีเด้ถอดเกิบขึ้นรถอ่ะ
มองไม่ดีเลย
รถเท่าไปไหนรถเท่า เอาอันนี้ เฮ็ดหยังบัดนี้หาแท็กซี่อยู่หาแท็กซี่แล้วซักผ้าซักแพรแล้วบัดอ้าว ฝนตก มาเด้อบัดนี้ ทำความสะอาดเด้อบัดนี้ พี่น้องอีเด้อฮอดแล้ววัดอ้อมน้อยตอนแรกเรียนอยู่วัดอ้อมน้อยครับ มาเด้อครับพี่น้องเด้อ ม่วนกุ๊บ เดี๋ยวเราก็จะนั่งแท็กซี่ไปเนาะ เห็นปะ หานั่งแท็กซี่ไปวัดไร่ขิงกันเนาะ วัดไร่ขิงนั่งเรือเล่น เอาเคยไปบ่วัดไร่ขิงอ่ะ ไปหานั่งเรือเล่นนะมื้อนี้
ไปฝากไว้
พี่น้องฮอดแล้วมื้อนี้จวดจาดฟ้าบึ้ม คลิปนี้เขาก็เอาไว้สมีพี่น้องเอ้ย พี่น้องเด้อ คลิปนี้ก็ผมก็เอาไว้แค่นี้ละครับเพราะว่าเจอกันคลิปหน้านะครับเด้อ กล่าวคำว่าสวัสดีครับบ๊ายบาย